หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ แล้วก็ยังไม่ได้ตัวโอ๊ย
โอ้ ย
ตกใจหมดเลย
ฮะ
นึกว่าผีพรายมาตอนค่ำๆให้อาหารปลาเดี๋ยวก่อนพี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไปอยู่กรุงตั้งหลายปี
ก็นี่กำลังทำอะไรเนี่ย ก็มา ไม่แอบยืนฟังร้องเพลงอยู่ตั้งนานแล้ว
บ้าแล้วก็ไม่บอกเขาเขาเขินนะหากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนอะ
ไปหาซื้อตั้งหลายตลาดกว่าจะได้ผ้าตาตาเนี่ยนี่ซื้อมาให้
ลายชอบเลยทำไมรู้ใจอย่างนี้
รัชนีนี่คุณมาทำนาทำไร่อะไรอยู่แถวนี้แล้วเหรอฮะ
จริงๆก็ไม่เชิงทำหรอกแต่พอดีว่ามีหนุ่มคนนึงอ่ะเขาทำแปลงสวยก็เลยมาเรียนรู้กับเขา
อ๋อมันหมายความว่าไงนะพูดถึงผู้ชายหนุ่มๆมันคืออะไรนะ
คือก็เป็นผู้ชายหนุ่มรูปงามชาวเมืองกาญจนบุร
ฮะ เอามาเอาคืนมาเลยเสื้อผ้าตาตานี่มา
ี อ้าวเขาทำแบบนี้แล้วแบบมันปลอดภัยดีอ่ะก็เลยมาเรียนรู้กับเขา
เหรอ อ้าวเฮ้ย
อ้าวมันบอกพี่ให้กลับ
ไม่ค่อยถูกกันเป็ดไม่ค่อยถูกกัน
ไม่อ่ะ
ไม่ค่อยถูกเร็วๆเป็ดมันชอบกิน
ไม่มีอะไรมันบอกให้พี่กลับอ๋อเห็นมัน <laughs> กินอะไร อ้าวตามมาเลยนี่แหละคุณสุริยาคนนี้ นี่แหละให้รู้จักกันซะ
อ๋อ อันนี้คุณแหกตาผมละ
ทำไมอ่ะ
คุณสุริยาเนี่ยเขาทำหีบศพผมรู้จักดี
ไม่ใช่
ฮะ
อันนั้นสุริยาหีบศพ
อ้าวคนละคนเหรอ
อันนี้ สุริยาทำนาอยู่ที่นี่
อาจจะเอาเป็ดมาทำอะไรครับ
กระโดดกระโดด ก็จะเอามาปล่อยในแปลงนาครับ
อ้าวมันก็กินต้นข้าวหมดสิเนี่ยมีความรู้เรื่องทำนาไหมเนี่ย
อ๋อ เรามาปล่อยให้กินต้นวัชพืชครับ
เป็ดเนี่ยนะ
ใช่
แต่มันไม่กินต้นข้าวเหรอ
ต้นข้าวไม่กินครับ
เหรอ
แล้วก็พวกแมลงอะไรประมาณนี้ครับที่อยู่ในแปลงนา
อ๋อ
มันจะรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้มันเป็นธรรมชาติของเป็ดครับ
อ๋อธรรมชาติเป็ดอยู่แล้วเหรอ
ใช่ใช่
โอ้
เดี๋ยวลองปล่อยดูไหม ปกติคุณกำพูเขาปล่อยไก่ดูพี่เขาปล่อยเป็ดบ้าง
แต่ผมไม่ชอบปล่อยไก่เป็ดเพราะอะไรรู้ป่ะ
ลองดูนะคะ ทำไมอ่ะ
เวลาเซ็งมันก็จะเซ็งเป็ดไง อ๋อปล่อยไว้อย่างนี้
แล้ว เขาก็จะไปธรรมชาติของเขาเลย
ไอ้เป็ดที่เราเอามาปล่อยในแปลงนาแบบนี้มันเป็นเป็ดพันธุ์อะไรฮะ
อันนี้เป็นเป็ดพันไข่ครับ
โอ้ตัวหนึ่งมันได้เป็นพันไข่เลยเหรอ
ไม่ใช่โอ้
ฮะ
ยคุยภาษาคนไม่ค่อยรู้เรื่องเลยก็อย่างนี้แหละค่ะ
เอา คุยภาษาเป็ดกันดีกว่า
เออ
กลับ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 
เอาเชิญเลยค่ะ
กลับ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 
ไปเลย นี่อุ้ยมา
วันนี้ไม่ใช่เลี้ยงเป็ดอย่างเดียวเหรอพี่สุริยา
ครับเลี้ยงปลาด้วยครับ
เลี้ยงปลาด้วยโอ้โหนี่
นี่มีตัวแดงๆด้วย
ปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้ มีปลานิลกับปลาทับทิมครับผมมันรายได้มันจะได้เข้ามาหลายๆทางครับ
โอ
อืม้
เราไม่ได้รอแต่นาอย่างเดียว
ค่ะแล้วตอนนี้เป็นรายได้จากที่ไหนบ้างคะตอนนี้
ก็ตอนนี้เป็นรายได้จากข้าวอยู่หลัก
อืม
คือผมเห็นแล้วเนี่ยผมชอบมากเลยรู้ไหมเราแบ่งพื้นที่เนี่ยตรงใจกลางเนี่ยทำนาใช่ไหม
ๆใช่ครับ
แล้วข้างๆเนี่ยเราก็ขุดเป็นบ่อ
ใช่ครับ
ทำไมต้องขุดรอบแบบนี้ครับ
ก็เราจะได้มีแหล่งน้ำสำรองได้เยอะๆด้วยแล้วก็
แหล่งน้ำสำรอง
ใช่ใช้เวลาหน้าแล้งครับ
บ้านเฮา
แล้วน้ำนี่น้ำธรรมชาติหรือว่าน้ำชลประทาน
อันนี้เป็นน้ำจากคลองชลประทานครับ
โอ
คือถ้าจะทำแบบนี้ได้ต้องมีน้ำคลองชลประทานใช่ไหม
้
ใช่ครับ
คะ
คืออันนี้เราต้องการให้ปลาเนี่ยเข้าไปกินในแปลงนาด้วย
โอเค ให้ปลาเข้าไปกินในแปลงนายังไงฮะ
ใช่ใช่ก็เราจะเพิ่มปริมาณน้ำในร่องเนี่ยแล้วก็
อ่ะ
ให้น้ำมันล้นเข้าในแปลงนา
แล้วปลาก็จะเข้าแปลงนา
ใช่ใช่ก็
แล้วก็ปล่อยให้มันอยู่ในนั้น
ใช่ก็เข้าไปหากินแมลง
เอาเวลาใส่ปุ๋ยเวลาอะไรอย่าฉีดสารเคมีปลาจะไม่ตายหมดเหรอ
เดี๋ยว
ที่นี่จะไม่ใช้สารเคมีครับ
อุ้ยช่างเดานะคนอะไรเนี่ย
อ้าว ที่นี่ทำนาแบบไม่ใช้สารเคมี
ปลอดสาร
ใช่
เอาแล้วต้นข้าวมันจะสวยมันจะงามจะ
น่ะ
ก็
เขียวเหรอ
เราใช้วิธี ปรับปรุงดินนะครับการเตรียมแปลงเป็นอันดับแรกเลยใช่
เหรอ โอ
เราจะเน้นการเตรียมแปลงครับกับ
้ เอ๊เห็นพี่สุริยาบอกว่าใช้วิธีการ ปรับปรุงดินใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ต้องใช้สารเคมีทำยังไงครับวิธีการเนี่ย
ขั้นแรกเลยก็คือ หมักตอซังครับหมักฟางข้าวเราจะไม่ใช้วิธีการจุด
แล้วจะเอาซังที่ไหนมาหมักอะคะ
ก็ที่รถเกี่ยวเนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วก็มีการหว่านปอเทืองลงไปด้วย
อ๋อ
เป็นพืชปรุงดินเงี้ยครับ
อ๋อ หมักนี่คือไถกลบเลย
อ๋อ
ขั้นแรกเราจะกักน้ำก่อนแล้วปล่อยจุลินทรีย์ลง
อ่า
เป็นพวกจุลินทรีย์ท้องถิ่นเงี้ยจุลินทรีย์นอกกล้วยอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
อุ้ย นี่ท่าทางดินเขานิ่มมากเลยคุณรัชนี
ครับ
อืม
เนี่ย เหยียบลงไปนี่แบบจะจมลงไปในโคลนเลยนะเนี่ย
อันนี้มันเกิดจาก
เกิดจากการที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีครับ
การหมัก อ๋อดินที่มันแข็งๆนี่มาจาก
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ
สารเคมีเหรอคะ
เออใช่ไหม
ส่วนมากครับ
อันนี้เราทำนาดำเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เป็นนาโยนครับนาโยนก้า
ฮะ
นาโยน
ครับ
โยนคือโยนกล้าลงไปอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับเราต้องไปผ่านวิธีการเพาะกล้าก่อน
อ่าอ่า
มันจะมีถาดเพาะอะครับ
อ๋อ เออเออเออ
อ่าอ่าแล้วยังไงคะ
แล้วก็พอเพาะได้ต้นสักประมาณสักคืบเนี่ยประมาณ15 วันเนี่ย
อ่า
แล้วก็เอามาโยน
เอามาโยน
ใช่
โยนไปเลย
แล้วมันปักเองเหรอ
ใช่ครับมันจะมีตุ้มครับ
อ๋อ
มันดียังไงอะคะนายโยนเนี่ย
ก็มันสามารถ ระยะห่างเนี่ยครับมันทำให้เกิดโรคและแมลงได้น้อยแล้วเมล็ดพันธุ์ก็ใช้น้อยด้วย
เออทำไมเก่งจังเลยเนี่ย
อืม
ใช้
ถามจริงทำไมแบบรู้เรื่องวิธีการปรับปรุงดินเรื่องการโยนข้าวการเพาะพันธุ์ไปรู้มาจากไหนครับ
ก็พอดีเป็นอย่าง Smart Farmer ด้วยครับ
โอ้
ของกาญจนบุรี
เขาสอนเรื่องพวกนี้หมดเลยเหรอ
ก็พอดีได้ไปอบรมก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันภายในกลุ่ม
กับกรมส่งเสริม
ใช่ครับ
การเกษตรใช่ไหม
ใช่ครับ
ในกลุ่ม Young Smart Farmer ด้วยกันเนี่ยมีการอบรมอะไรอีกเพิ่มเติมอีกไหมคะเพราะต่างคนก็ทำเทคโนโลยีก็เรียกอะไรปลูกคนละอย่างกันอ่ะ
ก็ ใช่ใช่
อืม
ก็มีการอบรมของ dtac อะครับ
โอ้
มีการอบรมการทำตลาดออนไลน์
อ๋อค่ะ
อืม
ประมาณนี้ครับ
เป็นตลาดออนไลน์ยังไงในส่วนของคุณสุริยาคือยังไงคะ
คือขายสินค้าทางเพจนะครับ
ขายอะไรขายข้าว
อะไรนะขายสินค้าทางเพศทำนาแล้วมา
ขายข้าว ทางเพจ
เดี๋ยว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 
ขายสินค้าทางเพศได้ไง
ทางเพจ
ทางเพจคือ
เพจ
Facebook น่ะนะ
โอ้ผมหูไม่อะไรได้ยินเป็นทางเพศทางเพศ
โอ้ คือ
โอ้ทางเพจ
เออ
ใช่
เอาเราเอาอะไรไปขายอ่ะ
ก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวหอมปทุมครับ
โอ้หมายความว่า
จากแปลงที่เราทำเอง
แล้วทำยังไงคนจะซื้อบางทีเราก็ โพสต์ขึ้นไปผมเคยโพสต์ของขึ้นไปนะ
อืม
ไม่เห็นมีใครมาซื้อผมสักคนเลย
ทางเราได้จะเพจแบบเป็นวิธีการทำด้วยครับวิธีการปลูก
คือ
อืม
ใช่คล้ายๆเป็น story เลย
โอ้สร้าง story ให้มันเอาแล้วไม่เราไม่หวงความรู้พวกนี้เหรอ
ภายใน ก็จะมี ก็มันพวกนี้มันห่วงไม่ได้มันต้องแบ่งปันกัน
พอเขาเห็นแล้วเขาก็รู้เลยว่าโอ้นี่เจ้าของนาจริงๆ
ใช่ ใช่
ซื้อข้าวก็ซื้อด้วยความมั่นใจไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีจริงๆ เอามาดูคุณกำพูแล้วเร็ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ย
มานี่อุ้ย ช้าๆทำอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยโอ้
อันนี้แนะนำให้รู้จักนะครับท่านเกษตรอำเภอครับอันนี้เป็นแม่
ค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะอ๋อคุณแม่เหรอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
โอ้
โอ้ท่านเกษตรมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้มาตรวจเยี่ยมครับ
โอ้มาตรวจเยี่ยมเกษตรกร Young Smart Farmer
ใช่
อ
ใช่ครับ
โอื
ม้โอ้
แล้วทางเกษตรอำเภอเนี่ยเราส่งเสริมสนับสนุนเขายังไงบ้างครับ
ที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ก็ให้ความรู้ให้ความแนะนำนะครับแล้วก็ออกมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ
โอ
อืม
ตลอด้เวลานะครับ
ค่ะนี่อย่างที่เขาเนี่ยนะคะท่านเกษตรค่ะเขามีปลูกมะม่วงมีกล้วยมีอะไรด้วยสวยมากอันนี้มีประโยชน์ยังไงคะนอกจากได้กินแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เขาก็เป็นรายได้เสริมของเขานะครับ
ค่ะ
เป็นรายได้นะครับ
เป็นรายได้เสริม
คือหัวใจสำคัญของพี่สุริยาหลักของเราก็คือทำนา
ใช่ครับ
เป็นรายได้หลักเลย
ใช่
รายได้ดีไหมทำนา
รายได้ดีครับเพราะว่าเราตั้งราคาขายเองครับ
เหรอ
อืม
อะไรนะเห็นเกษตร เคยพูดบอกว่าอะไรนะ1 ไร่ 100,000 อันนี้ทำได้ไหม
ก็ <laughs> ก็เนี่ยครับจะทำให้ดู
อันนี้คือแปลง1 ไร่ 100,000
ใช่
ข้าวเพียวๆเลยไหมหรือว่าเอาอื่นมาผสมด้วย
มัน มีทั้งหมดเลยครับเกษตรปศุสัตว์ประมง
ที่เห็นปลาเห็นเป็ด
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็เห็นต้นกล้วยเห็นมะม่วง
ใช่ ใช่ครับ
รวมๆแล้วมันจะ1 ไร่ 100,000
ใช่
อืม
ถ้าทำได้ดีผมว่าเกิน100,000
อาจจะเกิน 100,000 ด้วย
ได้
โอ้
นี่มะม่วงพันธุ์อะไรครับเนี่ยอันนี้พันธุ์อะไรคุณแม่ เนี่ย
ใช้มะม่วงแก้วจ้ะ
เป็นมะม่วงแก้วเหรอ
เป็นมะม่วงแก้ว
จ้ะ
นี่
อุ้ยแล้วสุกเหลืองเชียว
ผมนะมีความชำนาญนะคุณรัชนี
อุ้ย คุณแข็งนี่เลยเหรอคุณลอกทั้งเปลือกนี่เลยเหรอ
ลอกเลยลอกกินได้นี่เป็นความสามารถพิเศษเลยผมอ่ะ
โอ้ แล้วเวลากินกินยังไงอะคะ
เอานี่ไงเราก็กัดเลยไงอยากกินไหมล่ะ
ฮะ อยากกินขอกินด้วย
แน่ๆอยากกินเหรอ
อยากกินด้วยเฮ้ย เอาใหม่สิทำอะไร
เอาเลย อร่อย
คุณทำอะไรเมื่อกี้
เอาคุณอยากกินก็กินนี่
คุณจองอย่างนี้เลยเหรอ
เมื่อก่อนนะได้ตังไปโรงเรียน50 สตางค์ซื้อไอติมสลึงหนึ่ง
เออ
เพื่อนๆกินด้วยกินด้วยแล้วก็ นี่เลย
<laughs>
ส่งให้ไม่มีใครกินเลย
อมรูดไว้เลย เอาปากรูดไว้ก่อน
ใช่
ข้าวแม่เตรียมมาต้องทุ่งไม่รู้ว่ามันหายไปไหนแล้วก็เสื้อด้วย
เสื้อเดี๋ยวข้าว2 ถุงเสื้ออีกตัวหนึ่ง
จ้าจ้า
เสื้อคุณแม่เป็นยังไงคะ
ลายลายตาตา
ลายลายตาตา
คุณแม่ต้องบอกท่านเกษตรอำเภอและชวนกันไปแจ้งความที่อำเภอ
เดี๋ยว
สภ.
ไอ้
ไปที่สภ.
ลายลายตาตาเนี่ยหนูเห็นแวบๆคุณแม่หนูว่ามันอยู่ในนี้อ่ะ
มันไม่มีหรอก มันจะมีอะไรเล่า
มันอยู่ในนี้ นี่ อันนี้หรือเปล่าคะคุณแม่
ใช่ ใช่เลย
เขาบอกว่าเขาซื้อมาจากกรุงเทพมาฝากหนู
คุณแม่ของมันเหมือนกัน
เดี๋ยว
ปะโทมันจะมีตัวเดียวผลิตตายจน
แล้วนี่ไปเอาไปไหนเนี่ยมะม่วงเนี่ย
อ้าว
โห
มันมาได้ยังไงอ่ะ
แล้วมันอยู่ในนี้อะคุณแม่ แล้วอะไรแข็งๆเนี่ย
ใครเอามาใส่อ่ะ
แล้วแม่
นี่ไงข้าวสองถุงนี่ไง
อันนี้ของแม่ใช่ไหม
ใช่เนี่ยสองถุงเนี่ย
นิสัยเก่าไม่เคยเลิก
ไอ้นี่มันสุริยาข้าวไรซ์เบอร์รี่
อ่ะ
แล้วนี่อาริยาข้าวหอมปทุมนี่มันจะของแม่ตรงไหน
ก็นี่แหละ ใช่
จริงเหรอ
ชื่ออาริยานี่ชื่อใครคะ
ใช่ ของล้านชื่อล้าน
อ๋อนี่ของแม่สองยี่ห้อเลยเหรองั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันให้ท่านเกษตรอำเภอเคลียร์ไม่
ของล้าน
เดี๋ยว
ต้องไปหรอกโรงพักโรงเพิกอะไรมันมีเรื่องเปล่าๆไม่
ก็เดี๋ยวไปแจ้งความยังไงเพื่อความถูกต้องก็ต้องแจ้งความ
คุณ
ไปโรงพักกัน
มันเรื่องนิดเดียวฟังท่านเกษตรอำเภอเคลียร์หน่อย
ไปแม่ไปโรงพักไปโรงพักแม่ไป
แม่จะไปจริงๆเหรอ
ไปจริงๆไปแจ้งความ
แม่ เป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย เอารวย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  เอาละครับกลับมาช่วงที่2ของรายการของเรานะครับก็แน่นอนฮะท่านผู้ชมครับแฟนๆรายการหลายๆท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวนะครับแหมเดินเหินไปไหนมันขัดมันไม่คล่องตัววันนี้นะครับจะมีประสบการณ์จากโอ้โหซุปเปอร์สตาร์ค้างฟ้าของเราเนี่ยนะครับคุณแม่จิ๋มนะครับแล้วก็คุณมิ้นท์นะฮะมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดี
คุณ
ค่ะ
สวัสดี
หน้าคุณตากัน
ท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับ
โอ้ยกว่าจะแข็งแรงได้นะคะแต่ตอนนี้แข็งแรงค่ะแข็งแรงจนแบบ นั่งลุกยืนได้มาล่ะเดี๋ยวแม่โชว์ให้ดู
ครับเดี๋ยวนี้คล่องนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ค่ะ
แบบเห็นเดินเห็นอะไรเนี่ยยังกาสาว17 18อ่ะ
ไม่จริงนะคะ
<laughs> เกินไป
เอาจริงๆเดินคล่องมากนะ
แต่ว่าแข็งแรงแข็งแรงง่ายๆค่ะก็ลุกนั่งอะค่ะ
เนี่ย
จังหวะนั่งเนี่ยค่ะกรึบกรึบกรึ
ลุกนั่งแบบจะลุก
เห็นไหม
บกรึบ
นั่งเนี่ยเห็นไหมทำได้
ใช่ค่ะ
จริงมากนั่ง
โอ๊ยทำไมเขาไม่มีเสียงก๊อบแก๊บกันเลย
คล่องมากเลยดู
ใช่
ไม่แ
คุกเข่า
ค่ะ
ล้ว
นี่ไม่ใช่คน
ใช่เดี๋ยวนี้นั่งสวดมนต์นานมากแล้ว
เออ เออ
สบายใจที่สุดแล้วค่ะแต่ก่อนหน้าที่จะสบายใจแบบนี้ต้องทนทุกข์ทรมานจริงๆนะคะท่านผู้ชมคะบางที
อืม
นอนขึ้นมาเนี่ยตัวชาทั้งตัวเลยแล้วก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่ามันเจ็บรองช้ำมาค่ะเจ็บตรงส้นเท้าคลานไปนะร้องไห้เลยตกใจกลัวว่าจะทำงานไม่ได้
อืม อืม
กลัวเป็นภาระของลูกไอซ์มาก
อืม ครับ
เราก็เลยไม่รู้ทำไงวันหนึ่งเราได้ไปถ่ายละครแล้วเราโชคดีที่คุณหมอเขารู้บอกว่า คุณปนัดดาคะคุณปนัดดาอายุ50แต่มวลกระดูกคุณปนัดดาเหมือนอายุ80กว่า
อืม อืม
หมายความว่าปนัดดาเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกเปราะบาง
อืม
แล้วหนูต้องทำไงคุณหมอ ทานวิตามิน
อืม
ดารารุ่นน้องเห็นโอ้โหแม่ทานอะไรเยอะแยะ นี่
อืม
แม่เป็นกระดูกพรุนลูก คุณแม่ขาแม่หนูก็เป็นแม่หนูทานเจทูคอลลาเจนหนูทานทั้งบ้านเลยนะคะ
อืม
ในขณะที่คุยกันดารารุ่นพี่เอ่ยชื่อไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ก็บอกว่าเนี่ยพี่ก็ทานจิ๋มลองทานดูสิ
อืม
บอกพี่แล้วหนูจะแพ้ไหมหนูขี้แพ้นะ
อืม
ไม่แพ้จิ๋มนักแสดงเนี่ยเลือกสรรเหลือเกิน
ค่ะ
อืม
ก็ตัดสินใจฝากแล้วหลังจากที่ได้รู้จักเจทูคอลลาเจนก็ทานได้ไม่ถึงชุดนะคะแล้วจิ๋มยืดเส้นยืดสายช่วยเขาด้วยนะคะ
อืม
อืม
ปรากฏว่าไม่ต้องนวดไม่โอยไม่ลุกไม่อะไรอีกแล้วค่ะอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
และไม่ต้องผ่าแล้ว
อืม
แล้วไม่ต้องผ่าแล้วที่
โอ้
ครับ
สำคัญเพราะเพื่อนเนี่ยผ่าแล้วบางคนก็หาย
อืม
บางคนก็ไม่ปกติ
โอ
ครับ
้
ซึ่งก็ไม่กล้าผ่าอะไรทั้งสิ้นเลยอะค่ะ
ค่ะ โอ้
แล้วเป็นโชคดีเหลือเกินที่มีสิ่งดีๆสำหรับกระดูกให้เรา
อืม
อืม
มีนักแสดงอีกคนหนึ่งค่ะ เนี่ยน้องมิ้นเนี่ยค่ะก็เป็นนักแสดงอยู่ใกล้ๆแล้วเราก็บอกต่อเพราะว่าเราก็รู้ต่อมาจากนักแสดงก็บอกต่อนักแสดงรุ่นน้อง
อืม
ค่ะ
แล้วเขาก็มีประสบการณ์ทั้งบ้านตอนนี้ก็
ครับ
ก็เป็นปัญหาให้น้องมิ้นเล่าดีกว่า
ใช่ คือตอนอยู่ในกองถ่ายอะค่ะคือผู้กำกับเนี่ยมีจังหวะหนึ่งผู้กำกับเขาเรียกมิ้นกับแม่จิ๋มเขาเรียกสองสาววิ่งเข้าเซตเร็วก็คือวิ่งเข้าฉาก
อือหือ
อืม
ไปที่หน้ากล้องเพื่อจะไปเซตว่าเราจะยืนตรงไหนมุมไหนปรากฏว่าแม่จิ๋มวิ่งไปอยู่หน้าเซตเรียบร้อยแล้ว
อืม
เรา
ไวกว่า
อายุน้อยกว่าแม่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะ
อือหือ
อุ้ยโอยอายโอยอุ้ยอุ้ยคือเรารู้สึกเราช้ากว่าแม่เยอะ
อืม
ไม่ได้ละจังหวะนั้นแม่ไปก่อนแม่50จะ60แล้ว
อือหือ อือหือ
เรา30ต้นๆไม่ได้เราต้องเร็ว
อืม
ลุกขึ้นมาจังหวะจะเร็วปุ๊บมันปวดแป๊บจากหัวเข่าลั่นมาที่สะโพก
เป็นยังไง
เดิน <laughs> เดินไม่ไหว
แล้วก็บอกทีมงานไม่ไหวแล้วช่วยพยุงหน่อยช่วยพยุงหน่อยทุกคนมาพยุงเสร็จปุ๊บไม่ได้ไปหน้าเซตค่ะไปหาหมอ
เอ้าเหรอขนาดนั้นเลย
แล้วไปหาหมอเลยเพราะว่าเราเดินไม่ได้มันปวดแป๊บเลย
ตอนนั้น
อืม
คุณหมอให้วินิจฉัยว่าคุณมิ้นเข้าสู่ภาวะข้อเข่าเสื่อมบอกเฮ้ยหนูเพิ่ง30เองทำไมหนูรีบเป็นอ่ะคุณมีอาการยังไงบ้างตื่นตอนเช้าคุณเมื่อยไหมเมื่อย
อืม อืม
คุณลั่นไหมตามตัวลั่นคุณบิดขี้เกียจคุณดังคุณลั่นกล็อกแกลกไหมใช่นั่นแหละ
อืม
อืม
เป็นสัญญาณเตือนมานานแล้วคุณไม่
ใช่
อืม
ต้องรอให้ปวดแป๊บแล้วมาหาผมก็ได้วิธีการดูแลก็คือ ให้ทานวิตามินแบบแม่จิ๋มแล้วก็ให้ทานยาเราก็เลยบอกหูถ้าอย่างนี้เคยเห็นแม่จิ๋มเนี่ยเขาเคยเล่าอย่างนี้ในกองถ่าย
อืม อืม
อืม
ให้ฟังแกไม่เห็นเหรอฉันถือซองเล็กๆเนี่ยเทกับโจ๊กกินทุกเช้า
อืม
<laughs>
หรือบางทีถือซองเล็กๆเนี่ยเทกับ กาแฟเทกับชาบางทีโรยกับข้าว
ได้หมด ง่ายมากไม่ได้เปลี่ยนรสชาติเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
ทานง่ายแล้วปลอดภัย
ค่ะ
อืม
ด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่มีอาการเหมือนมิ้นหรือเหมือนแม่จิ๋มหรือมีอาการแบบว่าลั่นบ่อยกรอบแกลบบ่อยเมื่อยบ่อย
อืม
ลองโทรรับคำปรึกษาได้ก่อนฟรีเลยนะคะที่หมายเลขนี้นะคะ 02 126 3118 02 263 5998 หรือว่าไม่สะดวกโทร add ไลน์เข้าไปคุยส่วนตัวปรึกษาก่อนมีอาการยังไงยังไงยังไงนะคะ
ใช่ อือหือ
อืม
ที่พิมพ์ตัว at ก่อนนะคะ WM Shop หรือว่าจะรับสิทธิพิเศษเลย คือตอนนี้เราพูดถึง J2 Collagen ตอนนี้นะคะ 1 กล่องอยู่ที่ 2,800 บาท
อืม
ถ้า 2 กล่องเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ 5,600 บาท
อืม
ถ้าคุณอยากจะรับสิทธิพิเศษโทรมาตอนนี้ลดทันทีเหลือ
อืม
2,990 บาทเลย
โอ้โหเดี๋ยวแม่ส่งให้ดู
นะคะแล้วก็ 50 สายแรกนะคะ รับฟรีไปเลยอีก 1 กล่อง
ค่ะ
เท่ากับตอนนี้ถ้าคุณโทรทัน
อืม
50 สายแรกคุณเอา J2 Collagen ไปเลย 3 กล่อง
โอ้โหถูกจังเลยเนาะ
2,990บาท ใช่ค่ะ
อืม
โทรได้เลยนะคะ 02-126-3118 และ 02-263-5998 add ไลน์เข้าไปได้ที่
ค่ะ ค่ะ
WM Shop ก็ได้
ใช่ทาน
ทีนี้
อืม
ง่าย
เนี่ยแม่จิ๋มเนี่ยคือแกทานแล้วแกก็บอกว่าแม่เจ็บจนชินแล้วลูก
เออกระดูก
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
มีสองแบบจนรู้เรื่องรู้ราวแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
กระดูกคนเรามีโครงสร้างหลักๆของเรามีกระดูกใช่ไหมคะ
อืม
อืม
กระดูกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากมันมีกระดูกแข็งแล้วก็กระดูกอ่อนกระดูกอ่อนก็มีชิ้นคอลลาเจนอยู่แล้วไว้เป็นตัวรองรับ
ค่ะ
อืม
ส่วนกระดูกแข็งก็มีคอลลาเจนคนเราเนี่ยมีคอลลาเจนอยู่ในตัวเมื่อเด็กๆจะมีเยอะใช่ไหมคะจะไม่ปวดไม่เมื่อย
อืม
ค่ะ
พอโตขึ้นแล้วเนี่ยคอลลาเจนหรือแคลเซียมมันก็ถดถอยไปเพราะนั้นเราต้องหาอาหารเสริม ในตัวของกระดูกแข็งก็มีคอลลาเจนทำหน้าที่เป็นตัวยึดแคลเซียมให้มวลกระดูกของเราหนาแน่นและ
อืม
อืม
ไม่เปราะบางไม่แตกง่ายค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ มินอยากจะให้ลอง
ทานง่าย
ครับ
ดมดูค่ะ
มาก
ว่ากลิ่นจะเป็นกลิ่นคอลลาเจน
ลองดมดูดิคะ
อืมในกลิ่นอยู่
ไม่คาวถึงขนาดแบบว่าเฮ้ยกินไม่ได้
อืม
ลอง
ค่ะ
แล้วกินง่าย
ดมลองดม ฮะ
แต่กลิ่นอย่าง
มาก
ทานง่าย
นี้แหละกลิ่นคอลลาเจน
เออ
ลองชิม
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
ไหมคะ
ก็กินคอลลาเจนนะฮะ
นี่จริง
ใช่
ทานได้นะฮะ
ทานได้
ดีดีมากค่ะ
เออ นั่นของแม่เขา
ค่ะ
อืม
ของแม่จิ๋ม
ทานได้
ให้ชิม
ค่ะ
ให้จิเห็นไหมคะ
เอาเหรอ
ทานแล้วเหมือนเราทานน้ำเปล่า
ว่า ทานนั้นปะไม่ได้มีรสชาติอะไรเดี๋ยวแม่ทานให้ดู
ใช่ค่ะ ไม่มีคาวไม่มีอะไรเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะว่าสิ่ง
อืม
ใช่
ดีๆใครๆก็แบ่งกันทานได้
กลิ่นดี ค่ะ
ครับ
<laughs> แม่ทานต่อด้วย
ครับ
น่ารัก
ต่อ
นะคะใช่พูดง่ายๆก็คือคอลลาเจน
จังเลย
type 1ช่วยในเรื่องของความหรูด้านนอกหรูหราไฮโซแต่ว่าคอลลาเจน
อืมอืม
type 2ช่วยในเรื่องของกระดูก
อืม
อธิบายง่ายๆค่ะเหมือนเราเทปูน1ปูนปูนขึ้นมา1ต้นเทเสา1ต้นเทลงไปปุ๊บมันก็คือปูนที่แข็งแรงเปรียบเสมือนเรามีแค่กระดูก
อือหือ อืม อือหือ
อืม
แต่กระดูกที่แข็งแรงต้นเนี้ยถ้ามันไม่มีเหล็กเส้นมันโดนอะไรกระแทกปุ๊บมันก็จะเปราะหัก
อืม
อืม
แตกได้ เพราะฉะนั้นกระดูกที่แข็งแรงอันนี้จะต้องมีเหล็กเส้นเหล็กเส้นเปรียบเสมือนคอลลาเจน
อืม
อือหือ
ค่ะ
คอลลาเจน type 2ที่เราจะต้องไปเสริมกระดูกอ้าว
อืม
อือหือ
แล้วทีนี้ถ้าเรามีแต่คอลลาเจนไม่มีกระดูกมันก็จะไม่มีอะไรยึดเกาะร่างกายเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อ๋อ
J2 คอลลาเจนเขาก็เลยมีแคลเซียมอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
มีเจ็ด อืม
นะคะเปรียบเสมือนกับว่าเรามีคอลลาเจนทั้ง2 type และเรามีแคลเซียมอยู่ในตัวแล้วเป็นยี่ห้อเดียวด้วยนะคะที่มีแคลเซียม L-threonate ที่ละลายในน้ำไม่ทำให้กระดูกงอกอย่างแน่นอน
ครับ อืม
ใช่
นะคะและพิเศษตอนนี้คือเหลือ 18 สายสุดท้ายโทรรับคำปรึกษานะคะและ
ครับ
ค่ะ
รับสิทธิพิเศษได้ค่ะนะคะขอให้ทัน 18 สาย 02 นะคะ 126 3118 02 263 5998 แล้วก็ add เข้าไปพิมพ์ตัว add ก่อน WM Shop ก็ได้ค่ะ
ครับ เอาละครับ
วันนี้มานะคะก็มีสิ่งดีๆมอบให้พิธีกรทั้งสองท่านค่ะ
โอ้
โอ้
ให้
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
J2 Collagen ดูแลสุขภาพนะคะ
ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะแม่
ค่ะค่ะ
ครับ
จิ๋มขอบคุณค่ะค่ะ
แล้วจะแข็งแรง
เอาละครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมโชคดีกันทุกคนนะครับลาไปก่อนสวัสดีคร
ขอบคุณน้องมิ้นด้วย ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ
คัมภีร์วิถีรวย เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทาง